สวัสดีชาวราศีมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 26 มิถุนายน คุณได้ The Strength เขาได้อัศวินถือคทานะคะ ก็ความสัมพันธ์นะคะดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีการรอมชอมกันนะคะ มีความคิดที่อยากที่จะยอมคนรักบ้าง ไม่ได้อยากจะเอาชนะกันนะคะ คนรักของคุณได้อัศวินถือคทา ตรงนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงคนอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจ แต่อาจจะหมายถึงการแบบว่าก้าวไปข้างหน้ามี movement ก็ได้ ใครที่คบกันมาแล้วก็เกิดการหยุดชะงักของความสัมพันธ์พัฒนาไม่ได้ วันนี้ก็อาจจะหมายถึงการตกลงใจกันแล้วก็ไปต่อก็ได้นะคะ มองในแง่ดี เพราะว่ามีไพ่ compromise ซึ่งแปลว่าการตกลงใจนะคะประนีประนอมกัน แล้วก็ children ก็หมายถึงการให้โอกาสกันใหม่ ทีนี้ถ้าใครเนี่ยยังโสดสนิทเลยยังไม่มีแฟนนะคะ วันนี้คุณอาจจะได้เจอคนที่เหมือนกับมีพลังงานที่ว่าเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ แต่ว่าเขาเองก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แบบรวดเร็ว ยังไงลองเปิดโอกาสดูก็ได้นะคะ Children ก็หมายถึงอะไรที่แบบสามารถที่จะเกิดใหม่ได้ ก็หมายถึงความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไปกันได้นะ Compromise ก็หมายถึงคนที่สามารถปรับตัวเข้ากันได้นะคะ